ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็มาตอนก่อนแต่ก่อนมา อันนี้ก็เป็นจินเล็กตึงกานี่ก็เป็นตัว ที่ได้ลงคลิปไป ไปแล้ว ก็นี่ก็ด้านหน้าแต่ต้นว่าไม่เคยเห็น อ่าด้านนี้มันจะเป็นโปร่ง เดี๋ยวยังปั้นอีกนิดหนึ่ง ตึงกานี่ตอนไม้ อ่า ตอนไม้แต่ก่อนมาก็อะไรเนื้อ ก็เสื้อดำ เสื้อดำ ก็เป็นเนื้อเข้ม ไล่ตัว คืออันนี้มันเสื้อดำ ถึงก็ ก็นี่ก็ตัวไม้ที่ว่าราคาแพง พวกนี้ ก็ได้ไล่จิน ได้ไล่จิน นี่ก็เป็นตัวไม้ราคาแพง ถึงก็นี่ก็ได้ตั้มไปมั่งเดียว อันนี้ก็นัก นักหน้ากันอันนี้ เสื้อเสื้อหน้า ถึงก็นี่เป็นตัวเล็กๆ ก็เป็นตัวเล็กๆอย่างมากเลยแต่ไม่ได้ตั้ม อันนี้ก็เพิ่งตั้มไปซ่องซ่องไง อันนี้เสื้อไม่น่าเท่าใด ก็ เนี่ยแต่ว่าอันนี้ยังไล่ตัวเลยแต่ว่าสกัดออกมาจากตัวบนนี้แหละยังไล่ไล่ตัวเลย ก็มีเสื้อ อันนี้อีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ก็มีน้ำหนักเสื้อกระดำ ก็เป็นตัว อันนี้ก็มันดำไล่จุด ดำไล่จุดเป็นเส้นยาวไปลงไปข้างหลังเลย เป็นเส้นยาวมาข้างหลัง นี่ก็รวมๆสองตอน อันนี้ก็เป็นเนื้อ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้กุดต่อ กับตอนเบิ้ลผมมันจะได้การ์ตูนตอนเบิ้ลมันเพราะว่าไม่ไม่ได้ขึ้นสูงแต่ว่าลงก่อน ก็ตัวแบบนี้ก็ยังมาก อันนี้ตอนนึง ถึงกับนู่นตอนนึง แต่แต่ตอนนี้ไม่ได้กุดต่อยังเราเม็ดหนึ่งเลยแต่กุน คราวนี้ต้องหมายตัวแรกก่อน อันนี้ก็เลยเอารวมๆก่อน